สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ชาวธาตุดินก็ได้แก่ชาวราศีพฤษภกันมังกรนะคะ วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่าง ซึ่งก็คือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะคะ ก็จะดึงดูดคนรักดีๆเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะ มาดูพลังงานภาพรวมของ ชาวธาตุดินนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะมีสัญญาณของชาวธาตุดินในบางคนนะเขาอาจจะมีแผนการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลก็ได้นะคะ แล้วแผนนี้อาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ก็ได้ พลังงานช่วงนี้ของชาวธาตุดินนะคะ เหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันมีการพลิกเปลี่ยนหรือว่ามันไม่เป็นไปตามแผนหรือมีเหตุการณ์ที่คุณไม่ได้คาดหมายมาก่อนอะไรประมาณนี้ จะทำให้คุณมีการ move เคลื่อนที่นะคะมีการ move มีการเคลื่อนที่ส่งผ่านจากสถานการณ์ที่มันไม่ work หรือว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้ไปสู่สถานการณ์ใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ ในชาวธาตุดินบางคนอาจจะมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลหลังจากที่มีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง การย้ายหรือการเดินทางไปที่ใหม่จะทำให้เกิดรูปแบบที่ happy มากขึ้นนะคะ เป็นสัญญาณว่าถ้าคุณได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิต รูปแบบสถานการณ์จะทำให้ชีวิต bright สดใสขึ้นนะคะ เข้าไปอยู่ในสภาวะหรือสถานการณ์สถานที่ที่ happy ขึ้นมากๆเลยนะ มีสัญญาณย่อยออกมาสามสัญญาณนะคะสำหรับคนคนนั้นในชีวิตของชาวธาตุดินนะสัญญาณที่หนึ่งคือสัญญาณคนรักใหม่ที่คุณอาจจะมีช่วงวัยที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ นี่คือสัญญาณที่หนึ่งนะ สัญญาณที่สองคือ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณแล้วรีเทิร์นกลับเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้นะคะ สัญญาณที่สามคือเป็นสัญญาณของเนื้อคู่ที่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งในชาติภพนี้ดังนั้นชาวธาตุดินนะคะ คุณจะดึงดูดสัญญาณไหนหรือว่าอาจจะมีการร่วมกันของสัญญาณก็ได้นะ สิ่งที่ชาวธาตุดินวางแผนไว้ก็คือการสร้างชีวิต การสร้างอนาคตนะคะ การมีครอบครัวที่อบอุ่นหรือว่าอาจจะเริ่มต้นครอบครัวชีวิตรักที่อบอุ่นอะไรประมาณนี้นะคะ มีสัญญาณการเริ่มต้นชีวิตครอบครัว การเริ่มต้นชีวิตรักหรือการมีรักใหม่ หรือการวางแผนครอบครัวที่จะมีบุตรอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นสัญญาณออกมาว่าคุณมีความตั้งใจ ที่จะทำสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จนะคะ และสัญญาณในอนาคตคือ สิ่งที่คุณพยายามสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ จะประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตความรัก เรื่องของการสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย มีสัญญาณออกมาสวยมาก คือจะประสบความสำเร็จนะ ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจของชาวธาตุดินนั่นเอง มาดูพลังงานในช่วงเดือนพฤษภาคมของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินคุณอาจจะมีคนเข้ามา ในชีวิตคุณก็ได้นะ ให้คุณได้เลือกนะคะ คือด้วยความมีเสน่ห์นะ อาจจะมีหลายคนเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจ ให้คุณได้เลือกนะคะ หัวใจของคุณเนี่ยจริงๆคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณรักใคร มีหัวใจของคนที่กำลังรอคอยนะคะ สิ่งที่สวยมากๆเลยก็คือว่าเรื่องของสถานะการงานการเงินของคุณมั่นคงมากนะ มีสัญญาณว่าคุณอาจจะมีการลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่าง มีสัญญาณความสำเร็จเข้ามาอีกด้วยนะคะ สัญญาณสวยมากเลยนะ หัวใจคุณกำลังรอคอยจังหวะเวลากำลังรอคอยอะไรบางอย่างที่จะมุ่งมั่นตั้งใจทำให้สำเร็จนั่นเองนะคะ มาดูพลังงานของคนคนนั้นในความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินนะคะ เขามีสัญญาณของคนที่สมาร์ทมากๆเลย คือเป็นคนฉลาดมีไหวพริบดีนะคะ ตัวเขาเองก็มีสัญญาณการรอคอยที่จะมาพบเจอคุณเช่นเดียวกัน หาช่วงจังหวะเวลาอะไรบางอย่าง อาจจะขึ้นกับสถานการณ์ในช่วงนี้ก็ได้นะ กำลังรอคอยจังหวะเวลาที่จะมาพบเจอคุณ เขาตัดสินใจชัดเจนมากๆเลยว่าคุณคือคนคนนั้นในชีวิตของเขานะคะ ตัดสินด้วยทั้งสติปัญญาหัวใจทุกเรื่องเลยนะคะ ถี่ถ้วนรอบคอบชัดเจนนะคะ ว่าคุณคือคนที่ใช่ในชีวิตเขา เขาเป็นคนที่มีความรักเต็มหัวใจที่พร้อมจะมอบให้คุณและรอการเติมเต็มของความรักนั่นเองนะ มีสัญญาณว่าตัวเขาคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณเขาอาจจะหวงคุณด้วยนะ มีสัญญาณการหวงคนรักนะคะ มาดูสถานการณ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ขึ้นแฮงแมนมาแสดงว่า ยังมีการรอคอยกันอยู่นะคะ มีสัญญาณของการรอคอยจังหวะการเดินทางไกลนะ มีลักษณะการรอคอยจังหวะเวลาการเดินทาง แล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมากๆนะคะ มีสัญญาณว่าระหว่างคุณกับเขาเหมือนจะ พัฒนาความสัมพันธ์ พัฒนาความมั่นคงของชีวิตให้มั่นคงนะ เป็นสัญญาณของความสำเร็จที่กำลังรอคอยอยู่ แล้วก็ตั้งตารอที่จะพบเจอกันนะคะ สัญญาณของความคิดถึง สัญญาณของคนทางไกลขึ้นมาเยอะเลยนะ มาดูสัญญาณในอนาคตนะคะ ต้องร้องกรี๊ดยาวๆ <laughs> ว้าวแล้วกรี๊ดยาวๆนะคะ คือสัญญาณกงล้อแห่งโชคชะตา กรี๊ดยาวๆเลยนะ จะมีเหตุการณ์ที่จะพลิกเปลี่ยนรูปแบบชีวิตคุณนะคะ ไปสู่สิ่งใหม่ที่ไบรท์สดใสสวยงามมากๆเลยนะ อาจจะมีการเดินทางไกลนะคะ อาจจะมีการย้ายถิ่นฐานนะ มีสัญญาณว่าการพลิกเปลี่ยนโชคชะตาครั้งนี้ของชาวธาตุดินนะ จะเกี่ยวข้องกับการลงหลักปักฐาน การลงทุนธุรกิจ การสร้างอนาคตจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะคะ การสร้างครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ จะเกี่ยวข้องกับรูปแบบของการพลิกผันเหมือนหมุนกงล้อแห่งโชคชะตาครั้งนี้นั่นเอง สัญญาณสวยมากเลยนะคะ เป็นสัญญาณของการพลิกเปลี่ยนรูปแบบชีวิตไปสู่อะไรที่สดใสสวยงามมากๆนะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวธาตุดินหรือเปล่านะ ออกมาบอกว่าขอให้ release your ex นะ <laughs> คือพลังงานเก่าๆ พลังงานอดีตอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณเผลอแบกเข้ามาเป็นพลังงานลบนะ แล้วทำให้คุณรู้สึก move on ต่อไปข้างหน้า ไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้คุณปลดปล่อยพลังงานลบเหล่านั้นไปเถอะนะ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจ เพิ่มพลังบวกตัวเอง เพื่อที่จะ move on ไปข้างหน้าต่อไปนะเพราะมีสัญญาณของความรักใหม่เข้ามาในชาวธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรก็ตามที่คุณพยายามจะควบคุมให้เป็นไปตามสิ่งที่วางแผนไว้นะ ขอให้คุณปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นออกไป เพราะบางครั้งอาจจะเผลอดึงพลังงานลบเข้ามาในตัวเราก็ได้นะคะ ขอให้ทุกอย่างเกิดขึ้นตามจังหวะเวลาตามธรรมชาติตามสิ่งที่เหมาะสมนะ จะมีจังหวะเวลาที่เหมาะสมสำหรับชาวธาตุดินและคู่ในความสัมพันธ์นะคะ และช่วงนี้คือเหมือนกับชาวธาตุดินสนใจเรื่องของครอบครัวนะคะ เหมือนเรื่องราวอะไรต่างๆในครอบครัวจะมีอิทธิพลต่อชาวธาตุดินค่อนข้างเยอะในช่วงเดือนพฤษภาคม ก็ขอให้เราจัดการเรื่องราวอะไรต่างๆด้วยพลังงานบวกนะ คนในครอบครัวหรือเรารักกันมากขึ้นเหมือนจะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเหมือนเป็นพลังงานบุญอย่างหนึ่งเลยนะคะสำหรับชาวธาตุดินเลยนะ กับอีกอย่างหนึ่งคือคุณอาจจะเริ่มคิดเรื่องของการสร้างครอบครัว การเจรจาอะไรบางอย่างกับครอบครัวในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะ ขอให้ชาวธาตุดินมั่นใจเสมอว่าครั้งนี้คุณปลอดภัยที่จะรัก แล้วก็ขอให้รักอย่างเต็มหัวใจนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองสัมผัสความรักให้เต็มที่นะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานว่าอยากจะแนะนำอะไรชาวธาตุดินหรือเปล่านะคะ สอดคล้องกันเลยกับ Romance Angels นะคะ คือขอให้ปลดปล่อยเรื่องราวในอดีตอะไรที่คุณเศร้าเสียใจอยู่นะคะ หรือว่าอะไรที่คุณยังพะวงอยู่ หรือเรื่องราวมันไม่ work อะไรบางอย่าง แล้วมันติดอยู่ในหัวใจนะ ขอให้เราปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นไปนะคะ ทำกิจกรรมอะไรสนุกสนุกผ่อนคลายสบายใจเป็นคนเฮฮาสนุกสนานอะไรเงี้ยนะ จะยิ่งทำให้คุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าการที่คุณมีความสุขสดใสสนุกสนานจะเป็นเสน่ห์ของตัวคุณ และจะดึงดูดความรัก ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมากมายเลยนะคะ มีสัญญาณออกมาว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะแฮปปี้สดใสมากๆเลยนะ ผู้อ่านถาม Art Angel แล้วก็ปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ และความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ Art Angel ออกมาบอกว่าพลังของชาวธาตุดินนะคะ อยากให้คุณเรียนรู้ถึงความรักสร้างความรักให้เต็มหัวใจนะคะ ความรักที่เต็มหัวใจคุณจะทำให้คุณรู้สึกถึงความอบอุ่น ความสงบ เหมือนความเต็มอิ่ม คุณจะรู้สึกถึงพลังของความรักในหัวใจคุณนะ จะเป็นสิ่งที่จะยิ่งทำให้ตัวคุณมีความเข้มแข็ง แล้วก็คนรอบข้างคุณนะคะ เขาก็จะรับรู้ความรักพลังบวกของคุณได้ดีมากๆเลยนะ พลังงานของคนคนนั้นในความสัมพันธ์ Art Angel บอกว่าเขาอาจจะมีความกังวลใจอะไรบางอย่างอยู่นะ ช่วงพฤษภาคมเขาจะมีพลังในการที่จะปลดปล่อยคลี่คลายเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ เมื่อเขาปลดปล่อยเรื่องราวที่เขากังวลใจแล้วเนี่ย จะยิ่งทำให้เขามีพลังงานบวกมากขึ้น สิ่งนี้เหมือนเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับพลังของสวรรค์เลยนะ คือเหมือนเป็นพลังของเทวดานางฟ้านะคะ ผู้อ่านถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรเรื่องราวของพลังงานให้ชาวธาตุดินบ้างนะ ในความรักความสัมพันธ์นี้นะ ตัวคุณเองอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกมันยังคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ ขอให้รอจังหวะเวลานะ ทุกอย่างจะเคลียร์สดใสเหมือนเส้นทางทุกอย่างจะสดใสเหมือนตอนนี้อาจจะมีเมฆมีอะไรบังอยู่บ้างนะคะ แต่จะมีแสงอาทิตย์ที่รอคอยอยู่เบื้องหลังนั้นเสมอ เมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นตามเวลาของมันเหล่าเมฆเหล่านั้นก็จะออกไปแล้วคุณจะมองเห็นทุกอย่างไบรท์สดใสมากขึ้นนั่นเองนะ ขอให้คุณปรับหัวใจคุณให้มีความสงบ ตัวคุณเองเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงที่เยียวยาหัวใจดึงพลังงานบวกให้หัวใจตัวเองนะคะ ความรักครั้งนี้จะยิ่งทำให้คุณมีความเข้มแข็งมากขึ้น เยียวยาหัวใจให้คุณ เข้มแข็งมั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ ตัวคนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เขาก็เป็นคนเซนซิทีฟนะ คือเขาเป็นคนอ่อนไหวมากๆนะ ช่วงนี้อาจจะมีมุ้งมิ้งงุ้งงิ้งอะไรบ้าง <laughs> เป็นพลังออกมาว่า เขาจะเป็นตัวของตัวเองที่น่ารักสดใสมากๆ แล้วตัวคุณก็จะรักในความเป็นตัวตนของเขานะคะ เขาอาจจะอยากอ้อนคุณก็ได้นะคะ ก็ขอให้ให้พลังงานบวกซึ่งกันและกันนะคะ เพราะตัวคุณก็มีพลังแห่งการเยียวยาเช่นเดียวกันนะ และอีกอย่างหนึ่งเขามีสัญญาณสวยมาก Emergent นะคะ Emergent ก็คือเป็นสัญญาณของการเกิดใหม่ การพบเจอความรัก เหมือนการเกิดใหม่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ สิ่งนี้จะเชื่อมโยงกับ คู่รักหรือว่าเป็นคู่จากอดีตชาตินั่นเองนะคะ เป็นการเกิดใหม่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะ พลังสวยมากเช่นเดียวกันนะ คราวนี้มาดูพลังของคุณกับเขานะคะ พลังความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างในช่วงพฤษภาคมจะบอกว่า ว้าวมากคลิกยาวๆขึ้นมาเลยว่า love นะคะ compassion คุณทั้งคู่จะรู้สึกถึงความรัก ที่อบอุ่นจริงใจซื่อสัตย์ทุกอย่างเลยเหมือนคุณส่งต่อพลังงานซึ่งกันได้สวยมากๆนะคะ เป็นพลังความรักที่เต็มมากๆ เพราะมีสัญญาณ power ขึ้นมาด้วย เป็น power of love เลยนะ ว้าว กรี๊ดยาวๆ เป็นพลังของความรักที่เชื่อมโยงถึงกัน แล้วก็เข้าใจกันอย่างดีมากๆนะคะ พลังความรักของคุณจะช่วยสนับสนุนดูแลซึ่งกันและกัน มีพลังของ synergy คือ คุณจะมีพลังที่ประสานกันสอดคล้องกันสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นสัญญาณของคนที่ชอบอะไรเหมือนๆกัน คิดไปในรูปแบบแนวทางเดียวกัน แล้วก็ทำให้ชีวิตแฮปปี้สดใส เต็มไปด้วยความรักความมั่นคง แล้วก็ความมั่นใจด้วยนะ พลังดีๆเลยค่ะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ